ครับต่อไปก็จะเป็นชุด Minor Arcana ที่เป็นไพ่ถ้วยนะครับ ไพ่ถ้วยก็จะเป็นแทนธาตุน้ำนะฮะธาตุน้ำทั้งหมดเลยนะครับผมก็จะเป็น ไอ้เจ้าถ้วยเนี่ยหรือไพ่แทนธาตุน้ำเนี่ยจะบอกถึงความรักความสัมพันธ์นะครับโดยตรงเลยนะฮะก่อนหน้านี้เป็นเหรียญพูดถึงเรื่องเงินผลประโยชน์ แต่ว่าเจ้าถ้วยเนี่ยแทนถึงความรักความสัมพันธ์นะครับผมใบแรกเนี่ยครับก็เป็นไพ่ไล่ไปเลยนะฮะตั้งแต่แต้ม1ถึงเลข10เลข1เนี่ยก็คือ1ถ้วยแทนถึงการเริ่มต้น คือเอาจริงๆแล้วเนี่ยเลข1ในแต่ละชุดเนี่ยแทนถึงการเริ่มต้นหมดนะครับผมนะฮะ1ถ้วยแทนถึงการเริ่มต้นมีรักใหม่ๆ รักที่ดีนะครับผม นะฮะรักที่เขาเรียกว่าไงอ่ะ ต่อให้คุณไม่โสดนะผมเคยเจอกรณีหนึ่งต่อให้คุณไม่โสดแต่ถ้าขึ้นเลข1ถ้วยคือคุณก็จะเริ่มทำตัวเองให้โสดเพื่อจะให้เริ่มมีรักใหม่คือการที่แบบทำเป็นเจ้าชู้เล็กเจ้าชู้น้อยนั่นเองนะครับผมออกเลข1ไม่ใช่ว่าจะเป็นเรื่องดีเสมอไป นะฮะนี่คือความหมายของไพ่1ถ้วยโดยตรง การเริ่มต้นมีรักครั้งใหม่ นะฮะอีกแง่หนึ่ง1ถ้วยถ้าเป็นเรื่องของมันมีเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยคือเรื่องอาชีพด้วยในไพ่1ถ้วยนั่นคือแทนเรื่อง สิ่งที่เป็นลักษณะแบบอาหารการค้าขายอาหารที่เป็นพวกเบเกอรี่ นะครับผมพวกเปิดร้านเบเกอรี่พวก coffee โทษฮะพวกคาเฟ่นะครับผมทั่วไปอย่างเงี้ยได้1ถ้วยทำแล้วรุ่ง นะครับ1ถ้วยอีกแง่หนึ่งคือ มันเป็นไพ่ของเขาเรียกว่าไงอ่ะ คุณถ้วยแทนถึงความรักความสัมพันธ์ มันจึงแทนถึงคนที่มีพรสวรรค์ในการเชื่อมความสัมพันธ์กับผู้คน เก่งคือคนที่มี EQ นั่นเอง EQ คือการเข้าสังคมได้เก่งได้ดีเพราะฉะนั้นคนได้ไพ่หนึ่งถ้วยเนี่ยจึงเหมาะกับการทำงานพวก PR ประชาสัมพันธ์ นะครับผมพูดแล้วคนฟังพูดแล้วคนเชื่อถือพูดแล้วคนอยากได้อยากเอา นี่คือไพ่หนึ่งถ้วยนะครับต่อไปไพ่สองถ้วยครับสองถ้วยมันเป็นไพ่ของสื่อถึงคนรักกันยื่นถ้วยให้กันคือยื่นความรักให้กันสองคนเนี่ยแหละครับเขาเรียกว่าไพ่คู่แท้ผมจะเรียกเขาว่าไพ่คู่แท้เลยเพราะมันคือการที่แบบสามารถตามหาคนรักจนเจอนะครับผมรักกันสองคนจริงๆมีกันสองคนจริงๆนะฮะ ถ้าขึ้นในไพ่พื้นฐานดวงคือคุณมีคู่แน่ๆคุณตามคู่แท้คุณเจอแน่ๆนะครับผมถ้าเป็นไพ่การออกดวงจรคือ3เดือน6เดือน1ปีมันจะหมายถึงว่าคุณถ้าถามว่าจะมีแฟนไหมออกสองถ้วยมีแน่ๆแต่อีกแง่หนึ่งผมเคยเจอคือ สองถ้วยไม่ได้แปลถึงความหมายสวยงามเสมอไปอาจจะหมายถึงคุณไปรักคนมีคู่อยู่แล้วก็ได้ขึ้นอยู่กับว่าเราจับได้ไพ่อะไรที่เป็นไพ่ข้างเคียงนะครับต้องดูให้ดีนี่คือไพ่สองถ้วยแต่ความหมายตรงคือมันคือไพ่ของคนรักกันอยู่แล้วอะการเจอคนรัก เป็นแล้วสังเกตว่าจะมีเครื่องหมายเป็นเครื่องหมายเหมือนสัญลักษณ์ของการแพทย์ด้วย มันคือไพ่ของการเยียวยา นะครับผมถามว่าจะหายจากโรคภัยไหมได้ตัวนี้หายแน่เพราะมันมีเครื่องหมายการเยียวยารักษาหายอยู่นะฮะนี่คือเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยในไพ่นะครับ ไพ่สามถ้วย สามถ้วยเป็นไพ่ความรักที่ดีเหมือนกัน นะฮะมันคือการได้เจอความรักได้พบคนรักนะถ้าเป็นไพ่ออกปัจจุบันนะครับได้สามถ้วยคือการที่ได้เจอคู่แน่นอน แต่อีกแง่หนึ่งสามถ้วยหลายๆครั้งที่ผมดูจากประสบการณ์ผมแทนรักสามเศร้าได้เหมือนกันแต่เป็นสามเศร้าที่แปลก สามเศร้าที่ไม่ปวดใจอ่ะคือยินยอมพร้อมจะให้มี มันมีอยู่นะครับในการ ดูดวงผมอ่ะบางคนที่แบบว่ารู้ว่ามีนะก็ยอมให้มี อะไรเงี้ยแต่ต้องมาหาฉันด้วยมันจะออกสามถ้วย นะครับแบบรักสามเศร้าแบบไม่ยินยอมมีไหมมีเดี๋ยวคุณจะได้เห็นในไพ่ดาบนะฮะ อีกแง่หนึ่งตัวนี้แทนถึงการสังสรรค์รื่นเริงการไปงานเลี้ยงกันไปงานปาร์ตี้ก็แทนสามถ้วยเพราะว่าคุณจะเห็นว่างานศิลป์เหมือนกันเขายกแก้วชนกันเนี่ยแล้วก็ทำตัวร่าเริงอยู่ในเหมือนอยู่ในงานปาร์ตี้กันนะครับนี่คือความหมายมันสามถ้วย อีกแง่หนึ่ง เป็นไพ่การตั้งครรภ์ถามว่าตั้งครรภ์ไหมออกสามถ้วยตั้งครรภ์แน่นอนนะครับ ไพ่สี่ถ้วยสี่ถ้วยเป็นไพ่ สังเกตว่างานศิลป์สื่อถึงคนที่ทำท่ากอดอก จะมองเป็นลักษณะคนคุ้นคิดก็ได้หรือมองเป็นลักษณะของคนที่เอาแต่ใจหรือมองเป็นลักษณะของคนที่ไม่พอใจในสิ่งที่ตัวเองมีอยู่ก็ได้ครับเพราะว่ายื่นถ้วยมาเนี่ยก็เอาถ้วยมาวางไว้ไม่พอใจอ่ะจะเอาถ้วยอีกจะเอาถ้วยอีก คือแทนถึงคนช่างเลือก เลือกแล้วเลือกอีกนะครับผมตินู่นตินี่ตลอดเวลานี่คือนิสัยของคนที่ได้ไพ่สี่ถ้วยนะครับถ้าเป็นเรื่องความรักคือการไม่รู้จักพอคือจะมีแล้วก็มีอีกนะครับผมยิ่งถ้าออกเป็นไพ่สี่ถ้วยแล้วขึ้นเป็นไพ่ Lovers คือไพ่เสน่ห์มีเสน่ห์แรงๆอ่ะหมายถึงว่าคนที่แบบว่าคบซ้อนไปเรื่อยเพราะรู้สึกว่าตัวเองมีเสน่ห์ต้องการและต้องการอีกให้คนมารักตัวเองเรื่อยๆนะครับนี่คือสี่ถ้วยนะครับ อีกแง่หนึ่งสี่ถ้วยแทนถึงความเบื่อหน่าย เพราะว่าคุณสังเกตดีๆหน้าตาเขาเหมือนเขาเบื่อ มีความรักไม่จบไม่คือเรียกว่าเบื่อกับถ้วยเดิมๆของเดิมๆก็จะหาถ้วยใหม่เสมอ มันหมายถึงการเป็นคนขี้เบื่อหรือความรักของคุณและคนรักคุณมาถึงทางตันมันเริ่มเบื่อกันแล้วถ้าออกมาอย่างนี้ปุ๊บควรจะต้องหาอะไรที่แบบมันเปลี่ยนสภาพแวดล้อมเปลี่ยน location นะครับในการเจอกันหรือว่าออกจากมุมเดิมๆออกจากห้องที่เรามีกันแค่2คนไปเที่ยว ที่จะไปขึ้นเขาไปลงทะเลก็ได้เพื่อเปลี่ยนบรรยากาศให้ความรักมันอู้ฟู่ดูแล้วน่าตื่นเต้นเร้าใจแบบใหม่นะฮะถ้าออก4ถ้วยเนี่ยหมายถึงว่ามันเริ่มถึงจุดที่แบบเบื่อกันแล้วอะต้องหาสิ่งแปลกๆใหม่เข้ามาในความสัมพันธ์ของคุณนะครับ ไพ่5ถ้วยตัวนี้ในบรรดาไพ่ถ้วยที่ไม่ดีมี2ตัวตัวแรกที่คุณเห็นนะฮะก็คือไพ่5ถ้วยอีกตัวหนึ่งคือไพ่8ถ้วยนะครับ5ถ้วยคือความรักที่กลืนไม่เข้าคายไม่ออกคุณเดินหน้าก็ไม่ได้ถอยหลังก็ไม่ได้คือไม่สามารถลืมอดีตได้ไม่สามารถลืมคนรักได้จะเดินหน้าคนใหม่ๆก็ทำไม่ได้นะครับคุณสังเกตว่ามันจะมีถ้วยล้มอยู่3ถ้วย ก็คือความรักมันพังไปแล้วแต่ยังมีความหวังอยู่ไอ้2ถ้วยข้างหลังที่อยู่ด้านหลังนี่คือความหวังอยู่ว่ามันจะกลับมาดีเหมือนเดิมอาจจะหมายถึงความรักที่เรายังคงเรา move คือ move on กันมาแล้วแต่ใจคุณยังไม่ได้ move on คือไม่ได้ไปจากเขายังคงอยู่ที่เขานี่ก็กลายเป็นก็คือเป็นความหมายไพ่5ถ้วยเหมือนกันคนที่อมทุกข์นะครับเอาแต่นั่งคิดถึงอดีตเก่าๆความหลังเก่าๆก็แทน5ถ้วยเพราะว่าสังเกตว่าจะมีผ้าคลุมสีดำคลุมตัวเขาแทนถึงการอมทุกข์การคิดถึงแต่เรื่องแง่ร้ายนะครับอดีตเก่าๆที่ฝังใจแล้วไม่ลืมนะฮะนี่คือตัวนี้ ถ้าเป็นความรักถ้าหากว่า คนรักเก่าจะกลับมาไหม ต่อให้กลับมาก็พัง นี่คือคำตอบเลยนะครับต่อให้กลับมาก็พังเพราะถ้วยมันล้มไปแล้วไอ้2ถ้วยนี่คือแค่ความหวังนะ ครับผมไม่ใช่เป็นเหตุการณ์ที่คุณต้องเผชิญหน้าจริงๆเพราะ คุณหันหน้าไปทาง3ถ้วยคุณไม่ได้หันหน้าไปทาง2ถ้วยเห็นไหมนี่คืออ่านงานศิลป์อีกแบบหนึ่งนะครับ ต่อไป ไพ่6ถ้วย6ถ้วยเป็นไพ่ที่ความหมายกว้างนิดหนึ่งตรงที่ว่ามันแทนถึงการมีแฟนเด็กได้หนึ่ง นะครับผมสังเกตว่าจะมีเด็กอยู่ในรูปคือเด็กโตกับเด็กเล็กมันเลยแทนถึงการมีแฟนเด็กได้หนึ่งนะครับผม คนที่แบบว่าอายุสมมติตัวเองอายุ50นะครับผมได้ไพ่6ถ้วยขึ้นมาอาจจะหมายถึงจะได้แฟนเด็กกว่า10ปีอาจจะได้แฟนเด็กสักประมาณ10ปีอัพนะอาจจะได้แฟนเด็กสัก30เนี่ย20กว่าอย่างเงี้ยเป็นเนี้ยอารมณ์เนี้ยครับคือไพ่6ถ้วยอีกแง่หนึ่งแทนถึงคนรักเก่าก็ได้ นะครับผมการถามว่าจะมีคนรักเก่าจะกลับมาไหมคือดีกันไหม6ถ้วยกลับมาแน่คืนดีกันแน่ก็เป็น6ถ้วยเหมือนกันอีกแง่หนึ่งนะครับไพ่6ถ้วยนะนอกจากแทนเรื่องของ แฟนเด็กแล้ว คนรักเก่าแล้วยังแทนถึงความรักแบบพี่น้อง บางครั้งก็หมายถึงว่าเขาถ้าถามว่าเขารู้สึกไงกับเราออก6ถ้วยแล้วไพ่อื่นไม่ดีเลยจะหมายถึงว่าเขาคิดกับเราแค่พี่น้องนะไม่ได้คิดกับเราไกลกว่านั้นนะครับนี่ก็เป็น6ถ้วยเช่นเดียวกันนะฮะ ต่อไปครับ ไพ่7ถ้วย7ถ้วยเป็นไพ่คล้ายๆกับไพ่ Lovers ก่อนหน้าที่แทนถึง เสน่หาคนมีเสน่ห์7ถ้วยคือแทนถึงการมีเสน่ห์แรง เสน่ห์ที่น่าหลงไหลน่าเข้าใกล้ แทนถึงการหลงได้เหมือนกันหลงมากหลงรักคนนี้มากไม่รู้เพราะอะไรแต่โงหัวไม่ขึ้นก็แทน7ถ้วยนะครับผม นะเพราะนั้นถ้าตำแหน่งไพ่7ถ้วยขึ้นตรงกลางตัวเราจะหมายถึงว่าเรามีเสน่ห์มาก แต่ถ้าไพ่7ถ้วยอยู่ข้างๆตัวเราจะหมายถึงว่าเราอาจจะไปหลงเสน่ห์ใครจนเราโงหัวไม่ขึ้นก็ได้ นะครับ คุณดูในรูปจะเห็นงานศิลป์สื่อถึง คนคนหนึ่งนะครับที่มีกิเลสกิเลสคือแทนถึงคนที่แบบตัวสีดำเลยนะฮะอยากได้ในสิ่งต่างๆไม่ว่าจะเป็นปราสาทราชวังก็คือบ้านเรือนที่หรูหราแก้วแหวนเงินทองชอบประกอบแทนความสำเร็จยานพาหนะที่หรูหราที่สุดสมัยก่อนก็คือเป็นมังกรเนี่ยมันไม่มีรถเฟอร์รารี่หรือมาเซราติก็แทนมังกรแล้วก็ความน่าหลงไหลก็จะเป็นหรือมีเสน่ห์ก็แทนงูแล้วก็รูปร่างหน้าตาที่สวยงามก็เป็นหัวคนส่วนสิ่งที่ปรารถนาแอบซ่อนไว้ก็จะเป็นสิ่งที่ในรูปคือวาดเป็นรูปผ้าคลุมอยู่ อันนี้คือแทนถึงลักษณะของ การปรารถนาอยากได้อย่างใดอย่างหนึ่งหรือว่าถ้าถามว่า สิ่งที่เราปรารถนาไว้สำเร็จไหมไอ้ตัวเนี้ยมันบอกว่า50แล้วสำเร็จแต่จะได้จริงหรือเปล่าคุณจะดูไพ่รอบข้างถ้าขึ้นเป็นไพ่ถ้วยเหมือนกันก็คือน้ำเจอน้ำไม่ได้นะฮะแสดงว่าคว้าน้ำเหลวแต่ถ้าเป็นไพ่ ถ้วย7ถ้วยและเป็นไพ่เหรียญอาจจะหมายถึงว่าสิ่งที่คุณฝันไว้เป็นจริงแน่นอนเพราะว่ามันมีธาตุดินเข้ามาเกี่ยวมันทำให้มันเป็นรูปเป็นร่างเป็นรูปธรรมขึ้นมานะครับเห็นไหมการอ่านไพ่ไม่ควรจะอ่านใบเดียวนะฮะ ต่อไปครับ ไพ่8ถ้วย8ถ้วยแทน สังเกตว่า มันจะเป็น ถ้วยตั้งอยู่ข้างหน้าแล้วก็มีคนเดินเนี่ยสะบัดตูดเดินหนีไปมันคือไพ่ความรักที่ไม่ดีใบที่2การห่างเหินจากคนรักนะครับผม คนที่ไม่มีเสน่ห์เมื่อกี้7ถ้วยคือคนมีเสน่ห์ใช่ป่ะถ้าไม่มีเสน่ห์คือตัวไหนตัวนี้เลยฮะ คนที่ขาดเสน่ห์ไม่มีใครเข้ามาจีบ ไม่ได้แปลว่าเขาไม่สวยนะเคยเจอลูกค้าอยู่คนหนึ่งสวยสวยเลยแหละแต่ได้ไพ่8ถ้วยขึ้นตรงกลางคือไม่มีใครเข้ามากล้ามาเข้ามาจีบเขาเลย นะครับผมเหมือนเขาแบบเขามีความสวยแต่เขาไร้เสน่ห์นะที่จะมีคนเข้ามาชาร์จเขาเพื่อแบบอยากได้เขาเป็นคู่ก็จะเป็นตัวนี้แหละ8ถ้วยนะครับถ้าบางคนมีคู่อยู่แล้ว8ถ้วยขึ้นจะหมายถึงการห่างเหินจากคนรักนะครับผมอยู่ไกลกันไม่ค่อยได้เจอกันนะครับผมต่างคนต่างอยู่กันคนละที่นานๆกลับมาเจอกันที่ครั้งหนึ่งนานๆกลับมาเจอกันทีนึงก็จะเป็นไพ่8ถ้วย นะครับผมตัวนี้นะฮะ อีกแง่หนึ่งคุณจะเห็นว่ามันมีดวงจันทร์นะทั้งจันทร์เสี้ยวจันทร์เต็มดวงอยู่ในไพ่ มันเลยแทนถึงวันพระ ของไทยเรา นะฮะใน1เดือนจะมีวันพระอยู่4วัน นะฮะผมประมาณอาทิตย์หนึ่งวันน่ะเพราะนั้นมันจะหมายถึงวันพระ บางคนบอกว่าทำการค้าเปิดวันไหนดีเริ่มปฐมฤกษ์วันไหนดีถ้าออกไพ่ตัวนี้ปุ๊บคุณเริ่มวันพระเลย ง่ายสุดนะฮะตอบตามไพ่เลยนะครับผม ต่อไป9ถ้วย9ถ้วยครับแทนถึงรักซ้อน พวกที่ชอบประชุมสายอ่ะ <laughs> พวกที่ชอบแบบคุยเยอะๆคุยหลายคน วางคนนั้นเสร็จปุ๊บคุยคนนี้ต่อคุยคนนี้เสร็จปุ๊บคุยกับคนนี้ต่อเป็นไทม์ไลน์เวลาแบบติดๆกันอ่ะคุยเยอะๆก็แทนรักซ้อนตัวนี้เลยเพราะว่าควรสังเกตว่าถ้วยแทนความรักความสัมพันธ์ใช่ไหมครับเขาเอาถ้วยมาวางรอบๆตัวเองเสร็จว่าเขาอยากให้ตัวเองเป็นที่สนใจเป็นคน popular ยืนนั่งกอดอกอยู่ตรงกลางคือให้ตัวเองเป็นศูนย์กลางแหมเป็นคนที่แบบดูแล้วแบบว่าอะไรอ่ะฉันเลือกได้ฉันดูดีฉันมีเสน่ห์เอาถ้วยมาวางไว้รอบๆคือให้แต่ละคนมาหลงเขามารักเขา ลักษณะนี้คือแทนถึงการเป็นคนเจ้าชู้ได้อย่างหนึ่งฮะ นะครับผมเพราะนั้นถ้าออกมาไพ่ปัจจุบัน อาจจะหมายถึงถ้าเราดูคนรักเราหรือคนที่เรากำลังคุยอยู่ว่าจริงใจไหมออก9ถ้วยในตำแหน่งเขานะแต่หมายถึงว่าเขาเนี่ยคุยเยอะนะคุณต้องระวังแต่ถ้าออกตำแหน่งตัวเองก็หมายถึงว่าคุณนี่แหละเป็นคนคุยเยอะต้องระวังตัวเองนะครับผมนี่คือ9ถ้วยอีกแง่หนึ่งตามธรรมชาติในการอ่านตามตำรามันจะหมายถึง ไพ่ homosexual การมี ความรู้สึกกับเพศเดียวกันก็แทนตัวนี้นะครับผมยิ่งถ้าออกไพ่ตัวนี้กับไพ่ Devil ด้วยขึ้นมา2ตัวติดกัน จะหมายถึงโอกาสเป็น homo สูงมากนะฮะในการอ่าน ต่อไปไพ่สุดท้ายครับ ไพ่ที่ดีที่สุดในสำรับเรื่องความรักเลยก็คือตัวนี้ จริงๆมันจะมี2ตัวแหละที่ผมชอบนะฮะเอามาใช้ในการอ้างอิงว่ารักดีไม่ดีจะมีอยู่ไพ่2ถ้วย1ไพ่10ถ้วย1 10ถ้วยเนี่ยสังเกตว่ามันจะวาดเป็นรูปของครอบครัวฮะพ่อแม่แล้วก็ลูกร่าเริงมีความสุขภายใต้รุ้งงามที่มีถ้วยเนี่ยเรียงกันพาดผ่านอยู่มันคือแทนถึง ความรักแบบอยู่กันจนถือไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชร ตัวนี้เลยครับ ต่อให้มีไพ่ Tower ไพ่ Death ขึ้นมาในสำรับนะแล้วขึ้นไพ่ตัวนี้ด้วยก็คือต่อให้พวกคุณทะเลาะกันแทบตายขนาดไหนเลิกกันไปแล้วก็ตามสุดท้ายต้องกลับมารักมาคบกันอยู่ดีจนอยู่กันจนแก่เฒ่า นะฮะนี่คือ10ถ้วยเลยผมเขาเรียกว่าเป็นไพ่แก้อาถรรพ์เรื่องความรักอย่างดีเลยถ้ามันออกมานะไพ่ของแทนการคืนดีกันกลายเป็นคนในครอบครัวเดียวกันนะฮะรักกันกลมเกลียวอะไรอย่างเงี้ย นี่คือ10ถ้วยเลยนะครับผม ทั้งหมดทั้งมวลนะฮะนี่คือความหมายของไพ่ Minor Arcana ที่เป็นชุดถ้วยนะครับ